สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนาม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามในทุกๆวันนะครับทีเด็ดติดสนามเมื่อคืนก็รับทรัพย์กันไป2ตัวครับเสียหูไป1ก็ยังถือว่าบวกอยู่นะครับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมในคลิปให้จบนะครับตอนนี้เฮียมีกลุ่ม VIP เป็นกลุ่มนักลงทุนสถิติของตัว VIP เดือนพฤศจิกายนเข้าวิน15เสมอ1เสีย3ใครที่อยากศึกษาแนวทางหรือต้องการคนวิเคราะห์ต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนพาเล่นบอลสดวิเคราะห์ฟุตบอลบอลเต็งบอลสเต็ปหรือรับทีเด็ด VIP ได้ก่อนใครหากใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับทีเด็ดติดสนามตามตัวคัดเน้นวันนี้คู่แรกลีกเอิงฝรั่งเศส แรนส์พบกับบล็อกโดเจ้าบ้านผลงาน5นัดหลังสุดไม่ได้ดีเลยครับลงเล่นไป5นัดแพ้ไปถึง4นัดส่วนทีมเยือนก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากครับ5นัดหลังสุดเก็บชัยมาได้แค่2นัดแต่ดูดีๆแล้วเจ้าบ้านแพ้ทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยครับปารีสเซบีย่าเชลซีมีสะดุดแพ้อองเช่ไป1นัดครับผลงานในลีกโดยรวมแล้วก็ยังถือว่าโอเคนะครับส่วนทีมเยือนบอกโดก็ไม่ได้ชนะเกมเหย้ามา3นัดติดต่อกันแล้วครับคิดว่าวันนี้ไม่น่าเป็นงานยากสำหรับแรนในการเฝ้าบ้านนัดนี้ครับ ขอเชียร์แรนครับสกอร์ที่คาดแรนชนะ2-1คู่ที่2โมนาโกพบกับปารีสแซงต์แชร์แมง ฟอร์มของจ่าฝูงปารีสนั้นถือว่าท็อปฟอร์มนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมา8นัดติดต่อกันในลีกแล้วครับส่วนเจ้าบ้านโมนาโกก็ไม่แพ้ใครในบ้านมา7นัดติดต่อกันแล้วครับปารีสไปเยือนโมนาโก4นัดล่าสุดเก็บชัยมาได้ทุกนัดเลยครับคาดว่านัดนี้ก็ไม่น่าจะเป็นงานยากที่จะชนะได้ในนัดนี้ครับขอเชียร์ปารีสแซงต์แชร์แมงครับสกอร์ที่คาดปารีสชนะ2-0คู่สุดท้ายศึกลาลิก้าสเปนโอซาซูน่าพบกับอูเอสกาฟอร์มทั้ง2ทีมนั้นก็ไม่ได้ดีเด่นกว่ากันเท่าไหร่ครับเป็นฝ่ายเจ้าบ้านที่จะดูเหนือกว่าลงเล่นไป8นัดมี10แต้มชนะไป3เสมอ1แพ้ไป4ส่วนของทีมเยือนอูเอสกาลงเล่นไป9นัดมี6แต้มครับเสมอไป6นัดแพ้ไปถึง3นัดครับโอซาซูน่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับส่วนใหญ่แพ้ก็จะแพ้เป็นทีมใหญ่ๆครับถ้าระดับเดียวกันก็ชนะได้สบายๆครับและเกมเหย้าของอูเอสกาก็ไม่ได้มีพิษสงอะไรให้น่าเป็นห่วงครับขอวางไปที่เจ้าบ้านโอซาซูน่าครับสกอร์ที่คาดโอซาซูน่าชนะ1-0ครับหากใครสนใจบอลสดหรือรับทีเด็ดได้ก่อนใครติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม VIP ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ